รถลงกูอุบัติเหตุอุบัติเหตุหรือเปล่า
อุ้ย
อุบัติเหตุนะครับ
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ด้านหน้าด้านหน้าโอ้ยอ๋องอ๋องดูด้านหน้าบ้าง <laughs> เกือบไปแล้วครับงานนี้เกือบไปแล้วโอ้ย หลายคันเลยครับ น่าว่าชนกัน
พวกเราคนไทยไทยมุ่งครับ
ไป <laughs> ไป เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับสำหรับทริปวันนี้
วีโก้กับวีโก้นะครับเมื่อกี้
แต่ก็ไม่โชคดีที่ไม่เกิดกับพวกเรานะครับเพราะเราไปวัดกัน
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดคือช่วยไว้นะครับ
ครับวัดปาโกะครับวันนี้ว่างงาน
เอาเลยครับท่อดังครับพอปิดกระจกครับพอปิดกระจก หายไปเลยครับโอ้โห กระจกผมมีคุณภาพ
<laughs>
ไอ้ยาดีจัง ไปแล้วกูวีโก้นำละ ตอนนี้4ล้อจะนำ2ล้อแล้วครับ
ซัดยาวครับงานนี้ เดี๋ยวค่อยติดตามตอนหาดใหญ่